สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ค่ะ ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2025 นะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่ต้องบอกว่าสะเทือนไปทั่วโลกจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าสหรัฐกับจีนนี่เข้าสู่สงครามการค้าเต็มรูปแบบแล้วนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดี Trump ออกมายืนยันเองเลยว่า we're in one now
ครับ ชัดเจนเลย
ไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือแผนของสหรัฐที่อาจจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนสูงสุดๆ ถึง 100%เลย
โห 100%
ค่ะ เพื่อตอบโต้ที่จีนเขาจำกัดการส่งออกแร่หายากหรือ rare earth อันนี้กระทบหนักแน่ๆค่ะ ทีนี้อยากให้ช่วยเจาะลึกนิดนึงค่ะ ว่าทำไมเรื่องแร่ rare earth ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้คะถึงขั้นต้องออกมาตรการแรงเบอร์นี้เลย
ครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า rare earth เนี่ยไม่ใช่แค่แร่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือหัวใจเลย เป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันอยู่นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์แรงๆ รถ EV นี่ก็ใช่
รถยนต์ไฟฟ้าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ รวมถึงพวกเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธล้ำสมัยต่างๆ คือใช้หมดเลย ทีนี้จีนเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่มาก ครองส่วนแบ่งเกือบทั้งหมดของโลก
ค่ะ รู้เลยว่าจีนคุมตลาดนี้อยู่
ครับ พอจีนใช้มาตรการควบคุมการส่งออกปุ๊บ มันก็เหมือนไปกดปุ่มที่กระทบเส้นเลือดใหญ่ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งเทคโนโลยีของสหรัฐ แล้วก็พันธมิตรเขาเลย ก็ถือว่าเป็นการเดินเกมที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของจีนเขาล่ะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แน่นอนครับ ทางจีนก็ตอบโต้ทันทีเหมือนกัน กระทรวงพาณิชย์จีนก็ออกมาแถลงเลยว่า จะปกป้องผลประโยชน์ประเทศเต็มที่ บอกชัดๆว่าไม่ยอมถูกข่มขู่ทางเศรษฐกิจแน่
โอ้ย แรงมาแรงกลับนะคะ
ๆ ครับ ก็คือยืนหยัดสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้พอมันมีข่าวเรื่องภาษี100%ออกมา ผลกระทบที่เห็นทันทีเลยนี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห เร็วและแรงมากครับ ตลาดหุ้นนี่ทั่วโลกเลยนะครับ ร่วงกันระนาว
จริงเหรอคะ ทั่วโลกเลย
ครับ ดัชนีแดงกันหมดเลย แล้วทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองก็ออกมาเตือน บอกว่าสถานการณ์นี้เป็นความเสี่ยงใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจสหรัฐเองเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับทำให้นักลงทุนก็ตื่นตระหนกสิครับ พากันเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็หนีไปหาอะไรที่มองว่าปลอดภัยกว่า
อย่างเช่น
ก็ทองคำอันนี้คลาสสิกอยู่แล้ว
ค่ะ ทองคำนี่มาตลอดเวลาวิกฤต
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คราวนี้คือ stable coin
Stable coin เหรียญคริปโตน่ะเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ stable coin ที่พยายามตรึงมูลค่ากับดอลลาร์ ก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเยอะเลย ในฐานะแหล่งพักเงินทุนอีกทางเลือกหนึ่ง
โห ตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ stablecoin เริ่มเข้ามามีบทบาทในสถานการณ์แบบนี้ด้วย แล้วถ้ามองภาพใหญ่กว่านี้ล่ะคะ ผลกระทบสงครามการค้ารอบนี้มันจะลามไปถึงไหนคะเนี่ย
ถ้ามองภาพรวมนะครับ คือ ผลกระทบมหาศาลเลยครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้จริง ๆ แล้วมาตรการพวกนี้ถูกใช้ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ยห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ทั่วโลกเนี่ยจะปั่นป่วนหนักมาก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาทั้งจีนทั้งสหรัฐ อย่างพวกเทคโนโลยีขั้นสูง รถ EV Semiconductor
อ๋อ พวกชิป พวกอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ต้นทุนการผลิตจะพุ่งกระฉูด การส่งมอบก็จะช้าลง สุดท้ายก็กระทบผู้บริโภคอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ คือภาษี100%นี่ก็เหมือนเป็นอาวุธเศรษฐกิจของสหรัฐเขาเลย
ค่ะ
ส่วนการคุมแร่ rare earth ก็เป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ของจีน ก็ เป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากๆครับตอนนี้
ฟังดูแล้วตึงเครียดมากจริง ๆ ค่ะ แล้วพอจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างไหมคะ มีโอกาสจะเจรจากันได้ไหมคะ
ก็เริ่มมีข่าวออกมาบ้างครับว่าทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจของประธานาธิบดี Trump กำลังพยายามประสานงานอยู่ เพื่อให้เกิดการพบปะกันระหว่างผู้นำทั้งสอง คือประธานาธิบดี Trump กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อ๋อเหรอคะ ที่ไหนคะ
ครับ มีข่าวว่าอาจจะเป็นที่เกาหลีใต้ในเร็วๆนี้
อืม
ซึ่งหลายฝ่ายก็หวังว่าการเจรจาครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการหาทางออกก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
เขาต้องหวังอย่างนั้นจริง ๆ นะคะ ขอให้คุยกันได้
ครับผม แต่ไม่ว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือผลจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้สถานการณ์มันเปราะบางมากๆ การตัดสินใจของผู้นำทั้งสองประเทศนี่คือ ส่งผลกระทบใหญ่หลวงจริง ๆ ทั้งต่อเศรษฐกิจโลก ต่ออุตสาหกรรมต่างๆ ไปอีกนานเลยครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดมากๆ เพราะมันกระทบพวกเราทุกคนจริง ๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้ามันยืดเยื้อจริง ๆ เนี่ย เทคโนโลยีไหนจะเจ็บหนักสุด แล้วจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นมาทดแทนหรือลดการพึ่งพาแบบเดิมๆได้ไหม อันนี้น่าคิดครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เข้มข้นมากทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ สถานการณ์นี้ และสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเรา และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดข่าวสาร บทวิเคราะห์ดี ๆ ในโลกเศรษฐกิจและคริปโตเคอเรนซีค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ